สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับวันนี้มาเติม แก๊สนะครับหรือว่าฮอร์โมนเอทิลีนนี่แหละ ครั้งที่2ของตัวนี้นะครับ เราก็จะใช้แก๊ส เติมเข้าไปในไซลิงเดิม ที่เราได้ ทำไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ไล่อากาศเก่าออกอย่างนี้นะครับ ไล่อากาศออกจากไซลิงแล้วก็ เมื่อกี้ต้องเปิดจุกสีดำนี่ก่อนนะ เดี๋ยวไปต้นใกล้ๆเดี๋ยวจะได้ดูชัดเจนครับแล้วก็ เติมแล้วก็หัก แรกๆก็สักสัปดาห์ละครั้งก่อนนะครับพอ พ้นครั้งที่3ไปในการแก๊สก็ห่างออกได้นะครับห่างออกประมาณสัก2สัปดาห์ครั้ง นะครับเราก็ต้อง นี่ถ้า ตรงนี้ถ้าเป็นวันเววาลก็คือตัวนี้แหละครับ แต่ตัวหนึ่งประมาณ5หรือ8บาทนี่แหละนะอาจจะ8บาทนะ หาซื้อยากด้วย เราก็สามารถเติมอย่างนี้ได้เลยนะครับแต่นี่ผมไม่มีผมก็เลยดัดแปลงโดยที่ว่า เอาจุกสีดำนี่แหละที่เขาให้มา ปิดไว้ก่อน นี้เมื่อเราจะเติมเราก็ต้องไล่อากาศเก่าที่อยู่ใน ไซลิงนี่ออกก่อนนะครับ เปิดจุกสีดำนี่ออกมานะครับแล้วก็ ไล่อากาศออกไป ส่วนหนึ่งที่เป็นแก๊สในกระเป๋านี้ก็จะออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เติมยังไงนะครับ ก็ใช้ถ้าตัวนี้มันเติมยากนี่คือใช้ตัวนี้เติมมันเติมยากก็เลยใช้วันเววาลเนี่ยมา เป็นหัวให้ ครับโดยไม่ต้องไปซื้อนะ มีตัวเดียวก็ใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับเวลาเราเติมมันก็จะดัน ไซลิงครับ20 cc แต่เราก็ต้องหักตัวนี้ก่อนนะเพื่อป้องกันแก๊สมันไหลย้อนกลับ แล้วก็ปิดครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เป็นการเติมแก๊สครั้งที่2ของสวนยาง ยอดดำหรือว่า JVP80 ของเราครับ อันนี้เราก็ มาเติมแก๊สกันก่อนนะครับซึ่ง พรุ่งนี้ก็คงจะได้กรีดนะครับ ก็เป็นอีกวิธีการครับที่เรานำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ